เบรกนี้พาคุณผู้ชมลงใต้ค่ะไปที่ภูเก็ตไปดูลานจอดรถของร้านขายของที่ระลึกชื่อดังปรากฏว่าพี่น้องประชาชนยืนมองกันงงกันหนักมากว่าเกิดอะไรขึ้นโชเฟอร์รถตู้ทะเลาะกันเองตีกันนัวไปหมดเลยค่ะ
อุ้ยเลือดทั้งตัวแล้วอ่ะ
คือคนที่ยืนดูอยู่เนี่ยก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นทะเลาะอะไรกัน
ครับ
คนขับรถตู้ที่ใส่เสื้อสีเข้มถูกคนขับรถตู้ที่ใส่เสื้อสีฟ้า
อืม
กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่จากนั้นก็มีคนขับรถตู้อีกหนึ่งคนเข้ามานี่เป็นสามคนแล้วนะชกต่อยคนขับรถตู้ที่ใส่เสื้อสีเข้มชกกันนัวไปหมด
อืม อืม
จนกระทั่งคนขับรถที่ใส่เสื้อสีเข้มมีเลือดออกที่ใบหน้าจากนั้นก็มีรปภ.มีพนักงานขายของที่ร้านขายของที่ระลึกเนี่ยเข้ามาห้ามท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยวที่ยืนดูอยู่ที่บริเวณท้ายรถตู้แล้วก็ด้านบนร้านริมถนนเทพกษัตรีจังหวัดภูเก็ตแล้วทุกคนก็งงไปตามๆกันว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ครับ
อืม
พนักงานที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าคนขับรถตู้ต่างคนก็ต่างมาแล้วเหมือนมานัดเจอกันที่เนี่ยที่ลานจอดรถตรงเนี้ยไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อน
ครับ
อืม
เห็นอีกทีก็ทะเลาะกันตามคลิปที่เรานำเสนอคุณผู้ชม พอพนักงานลงไปช่วยแยกก็พบว่ามีคนขับรถตู้อีกคนนึงเนี่ยได้รับบาดเจ็บหัวแตกเลยให้พนักงานที่ร้านพาไปปฐมพยาบาลในเบื้องต้นโดยที่ก็ยังไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาอะไรกันมา
อืม
เบื้องต้นนะคะขนส่งจังหวัดภูเก็ตตรวจสอบคลิปดังกล่าวแล้วพบว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการแข่งแย่งผู้โดยสาร
ครับ
เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทส่วนตัวเหมือนคอมเมนต์กันส่วนตัวแล้วนัดมาเคลียร์
อืม ครับ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเรียกคนขับรถตู้ทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อเอาผิดทางกฎหมายเพราะว่านี่ทำให้เสียภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ
ใช่
คุณลองคิดผู้โดยสารที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาจะกลัวไหมอ่ะคนขับรถตู้ซัดกันนัวแบบเนี้ย
อืม นั่นน่ะสิ ถ้าเขาเห็นมีสติกเกอร์ที่รถว่าบริษัทไหนหรือที่เสื้อมีปักหน่อยว่า
ค่ะ
อืม
บริษัทไหนเนี่ย
ค่ะ
โอ้ใครอยากจะใช้บริการนะ
ค่ะ
นะ
เสียหาย
โอ้เสีย
อืม
ครับ
หายจริงๆนะครับ